โอ้โหสุดท้ายทำยังไง ขายแผ่นทองฉ่ำ อีแผ่นแปะนั่นน่ะขายฉ่ำกูเลื่อน TikTok ไปกูบล็อกกูแทบจะบล็อกไม่ไหว เห็นทุกวัน แผ่นทองครอบจักรวาลของมันน่ะ แผ่นทองพระวิรุณพระอะไรของมันนั่นน่ะ ครอบจักรวาลช่วยได้ทุกเรื่อง ดูดเงินดูดทองดูดอะไรดูดออกจากกระเป๋าคนซื้อสิ ดูดออกจากกระเป๋าคนซื้อสิดูดเข้ากระเป๋ามึงใช่ปะล่ะ
ระวังท่านโยมส่งเร็ว
กูอยากจะลองไปซื้อบูชามาดูด้วยกันนะถ้ากูซื้อมาแล้วมันไม่ดูดมันไม่ดูดมันไม่ประสบความสำเร็จกูฟ้องมึงได้ไหมเนี่ย กูฟ้องสคบได้ไหมเนี่ย กูสามารถฟ้องสคบได้ไหมอันนี้พูดแบบกว้างๆเลยนะอีพวกที่แบบสุดท้ายแบบชอบขายแผ่นแปะแผ่นทองลวงโลกอะไรพวกเนี้ย เห็นขายกันเกลื่อนไปหมดเลย ต้นทุนอันกี่บาทขายกันโอ้โห999อย่างเงี้ย อีแผ่นทองนี่นะต้นทุนให้อย่างมากไม่ถึง20ไม่ถึง20 บาทถึงหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหครอบจักรวาล ครอบจักรวาลเลยแผ่นทองมันน่ะเห็นขายกันอยู่หลายคน อันนี้เตือนนะอันนี้เตือนใครอยากจะซื้อก็ซื้อไปไม่ได้ว่าแต่อยากจะเตือนว่าระวังให้ดีคิดว่าคนชีวิตคนมันง่ายขนาดนั้นเหรอมีอีแผ่นทอง แผ่นเดียวแล้วชีวิตมึงจะง่ายทำให้แบบ จากยากๆอยู่มันง่ายขนาดนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วรัฐบาลก็แจกไปเลยคนละอันคนละอันมึงไม่ต้องแจกแล้วเงินดิจิตอลวอลเล็ตอะไรของมึงเนี่ย10,000 บาท ไม่ต้องแจกแล้ว10,000 บาทเปลืองไอ้งบประมาณแผ่นดินมึงแจกอีแผ่นทองนี่เลยคนละแผ่น70 ล้านแผ่นก็ไม่กี่บาทหรอกคูณ20 บาทเข้าไป มึงเอาไปแจกเลยไปบอกเลยไปปั๊มเลยแล้วก็แจก จะได้รวยกันทั้งประเทศ จะได้รวยกันทั้งประเทศแล้วก็ไม่มีใครประสบอุบัติเหตุไม่มีใครเจอเรื่องไม่ดีแล้วเพราะอีแผ่นทองนี่ครอบจักรวาลช่วยได้ยังสักกระเบือยันเรือรบเลยแผ่นทองมันน่ะ ช่วยได้ทุกเรื่อง รัฐบาลแม่งพิมพ์แจกไปเลย ติดกระเป๋ากันคนละอันคนละอันได้รวยกันทั่วหน้าและทีเนี้ยไม่มีคนจนแล้วประเทศไทยมีแต่คนรวย รัฐบาลจะได้ไม่ต้องเหนื่อย แจกแล้วก็ติดคำวิธีการบูชาคำสวดด้วย ติดคำสวดด้วยว่าสวดยังไงขอพรยังไง ไหนๆก็จะเป็นประเทศแห่งการมูแล้วก็มูให้มันแบบเป็นทางการไปเลยนำทีมโดยรัฐบาล อยากจะดูซิว่าประเทศไทยมันจะมีคนจนไหมหลังจากนี้น่าจะไม่มีละ ทุกคนประสบความสำเร็จหมดทุกคนรวยหมดเพราะแค่มีอีแผ่นทองนี่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย <laughs> ตลกนะเหนื่อย <laughs> ไม่ต้องมีคนจนกับมึงละคนรวยคนรวยทั้งประเทศ นะ คนไทยมีเกียรติมีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน เข้ากทมค่ะ เข้ากทม <laughs> นะ ว่ากันไป ว่ากันไป แจกแผ่นทอง แวะวัดม่วงไหมไว้ไม่เอาค่ะ อย่าไปยุ่งกับเขาไม่เอาไม่เอาค่ะวัดม่วงวัดเมืองอะไรไม่เอาไม่เอา ไม่ไปหรอกดิฉันไม่มีเงินหมื่นไปทำไมเดี๋ยวเขาว่าดิฉันกระจอกไม่เอา ดิฉันไม่ได้มีเงินหมื่นจะถวายนะแล้วจะถ้าไม่ถวายเงินหมื่นจะโดนด่าว่ากระจอกปะล่ะ มีเงินแค่อยู่แค่หลักร้อย ถวายได้ไหมถ้าถวายได้จะไป แต่ถ้าให้ถวายเป็นหมื่นไม่เอาหรอกเสียดายตังค์บอกตรงๆ
ร้อยโดน
ถ้าให้ถวายเงินพระเป็นหมื่นเป็นหมื่นไม่เอานะ ถวายแบบไม่มีสาเหตุแต่ไม่เอา ไม่เอาหรอกให้เขาดูถูกอีก ถวายน้อยก็หาว่ากระจอกโอ้ยไม่เอาหรอก พักค่ะหากินเอาเอง เนี่ยพอเป็นเจ้าคงเจ้าคุณแล้วไม่ค่อยบิณฑบาตกันไง ไม่ค่อยเดินบาตกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ถึงดูถูกแบบ ดูถูกทานของคนไม่มีทรัพย์อ่ะ รับแต่คนรวยไงจนติดเป็นนิสัย ตนติดเป็นนิสัยไงพอเริ่มเป็นพระราชาคณะเป็นพระเถระแล้วเป็นเจอรับนิมนต์แต่คนมีอันจะกินไง รับงานทีเขาถวายทีละหมื่นทีละหมื่นมันก็เริ่มติดนิสัยไง ติดนิสัย ถ้าเป็นชาวบ้านร้านตลาดก็ไม่ค่อยอยากจะอนุเคราะห์ไม่อยากจะเกื้อกูลแต่ถ้าเป็นคนมีเงิน ถวายเงินเยอะๆโอ้โหวิ่งจีวรปิวเชียว วิ่งจีวรปิวเชียว หน้าไม่อายนะ ไม่ไหวหรอกไม่เอา ไม่เอาค่ะเป็นงี้มันไม่ใช่พระมันไม่ใช่วิสัยของพระไม่เอา ใครจะศรัทธาก็ศรัทธาไปนะอันนี้พูดความเห็นส่วนตัวดิฉันไม่ศรัทธาถ้าแบบเนี้ย ใครอยากศรัทธาก็ศรัทธาไปเลยพระแบบนี้ไม่เอาศรัทธาทำไมแม่งรวยกว่าเราอีก รวยกว่าเราอีกมีทองคำตั้งเท่าไหร่อ่ะ
250 บาท
กี่บาทนะ ไม่ใช่มันมีตั้งเยอะมีตั้ง30โนมันหายไปอีกหายไปรอบนึงแล้วแล้วไม่แจ้งความนี่หายรอบที่สอง มันมีพิรุธไหมล่ะพระอ่ะของหายไม่แจ้งความอ่ะ
ไหนว่ารวย
มันมีพิรุธปะล่ะ ไม่เอาหรอก ไม่เขาหายไปก่อนหน้านี้แล้วนะหายไปก่อนหน้านี้แล้ว50 บาท ทองคำแท่งอ่ะ ไม่ต้องทำบุญกับใครทั้งนั้นเลยเก็บไว้กินเถอะยุคแบบนี้ไม่ได้จะบอกว่าจะไม่ได้จะสอนให้คนตนีนะทำทานทำแค่เราแบบทำได้พอตักบาตรถวายข้าวถวายน้ำให้ท่านทนุบำรุงศาสนาเท่าที่เราทำได้แต่อย่าไปแบบถวายกันทีเยอะๆเยอะๆไม่ต้องเลยแล้วจะสร้างเสนาสนะอะไรที่มันใหญ่โตแบบที่มันไม่ได้มีประโยชน์ก็อย่าไปทำจะไปเที่ยวบริจาคทองติดยอดเจดีย์หรอกยุคนี้คนไม่มีจะกินอยู่แล้วยังจะไปติดทองยอดเจดีย์อยู่ ไม่ต้องเลยเก็บตังค์ไว้เลยค่ะ เก็บตังค์ไว้ดูแลตัวเองเถอะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีใครมาดูแลนะบอกให้ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเก็บเงินไว้บ้างเอาไว้ดูแลคนใกล้ตัวพ่อแม่ ดูแลคนใกล้ตัวให้มันดีก่อนค่อยคิดไปเผื่อแผ่ถึงไหนถึงไหน จะคนในครอบครัวยังกินอยู่ลำบากไม่ต้องไปหน้าใหญ่ใจโต เก็บเงินไว้ ไม่ต้องไปเน้นเรื่องการบริจาคนักหนาหรอก เก็บไว้ จะทำบุญทำอะไรก็ดูให้ดี นะ วิปปัจจยะทานังสุขตัปปสัตถังนะเลือกให้ดีก่อนแล้วจึงให้พระพุทธเจ้าสรรเสริญ จะทำบุญนะดูให้ดีว่าที่เราทำมันสมควรทำหรือเปล่ามันเกิดประโยชน์สาธารณะมากน้อยแค่ไหน เข้าใจไหม เกิดสาธารณะมันเป็นสาธารณะกุศลสาธารณประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ค่อยทำ ถ้าทำแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อย่าไปไม่ต้องไปทำ เก็บตังค์ไว้ นะ พูดอย่างนี้แล้วก็ว่าแพรรี่มึงมาห้ามคนไม่ให้บริจาคไม่ได้ห้ามแต่เลือกให้ดีก่อนเงินใครก็เงินมันคุณบริจาคดิฉันก็ไม่ได้เสียตังค์ด้วยนี่เงินคุณคุณก็บริจาคไปเพียงแต่ว่าเตือนเฉยๆไม่งั้นมันก็จะมีข่าวแบบนี้อยู่เรื่อยๆส่วนหนึ่งต้องยอมรับนะที่พระมีนิสัยแบบเนี้ย อวดร่ำอวดรวยก็เพราะชาวบ้านนั่นแหละ ให้ทานแบบไม่เลือก ให้ทานแบบไม่เลือกชอบบริจาคกันแบบที่ไม่แบบไม่รู้สี่รู้แปด มันก็เป็นช่องเปิดให้พระเนี่ย ชอบระดมทุนชอบระดมทรัพย์สร้างนู่นสร้างนี่เอาเรื่องการก่อสร้างมาแสวงหาปัจจัยเงินทอง สร้างดูนั่นแน่เดี๋ยวสร้างอันนู้นโปรเจกต์นู้นเสร็จไปโปรเจกต์อันนี้ ไปทุกอย่างเหมือนหาเงินน่ะเดี๋ยวปล่อยโคปล่อยควายบ้างมันไม่ใช่หน้าที่พระ มันใช่หน้าที่พระที่ไหนอ่ะ ถ้าพระมีปัจจัยเงินทองโน่นซื้อแล้วก็แจกเกษตรกรไปเลย วัวควายนั่นน่ะ โอ้บางวัดเนี่ยโอ้โหเอาวัวเอาควายมาขังอยู่ในคอกแล้วแบบเชิญมา อะไรนะ ไถ่ชีวิตโคกระบือกูเห็นขังอยู่ทั้งปีทั้งชาติ อีควายตัวนี้ก็ตัวเดิมแต่ปีที่แล้วก็ยังถูกขังคอกอยู่ในวัดแหละ อีวัวตัวนี้ก็ตัวเดิมเลย ตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นน่ะ ไถ่วนไปวนมาอยู่นั่นน่ะ เขามีแต่สังฆทานเวียนอันนี้โคกระบือเวียน ไถ่มา 4-5 ปีแล้วยังตัวเดิม ไม่เอาไปปล่อยมันสักทีล่ะ <laughs> มันช่องทางหาเงินทั้งนั้น มันช่องทางหาตังค์ทั้งนั้น <laughs> ว่าถ้าคุณไม่เชื่อดิฉันคุณจะเชื่อใครกันเนี่ยดิฉันถามเลยสิ <laughs> ถ้าพวกคุณไม่เชื่อดิฉันคุณจะไปเชื่อใคร แต่ก่อนน่ะสมัยที่ฉันเป็นพระมันมีข่าวไงพระวัดที่ลำพูนน่ะ นี่แหละทำโครงการอย่างนี้แหละวัดวัดหนึ่งดิฉันจำไม่ได้แล้วที่ไหนที่จังหวัดลำพูนพูดชื่อจังหวัดเลย ถ้าจำจังหวัดไม่ผิดนะจังหวัดภาคเหนือแล้วกันอ่ะ นี่แหละจัดโครงการนี้แหละถ่ายชีวิตโคกระบืออีพระนี่รวยเอารวยเอา แล้วก็ชอบถ่ายรูปอวดโชว์กุฏิหรู โชว์กุฏิหรูโชว์ของแบรนด์เนมโชว์นู่นโชว์นี่ เงินมาจากไหนอ่ะก็มาจากนี่แหละ มันมาจากอีพวกวัวควายที่ไปช่วยมันปล่อยโคกระบือนี่แหละ มันก็เป็นเงินของวัวของควายที่ไปช่วยมันปล่อยกระบือนี่แหละ <laughs> มึงไม่ต้องไปปล่อยโคกระบือที่ไหนล่ะมึงปล่อยโคกระบือออกจากตัวเองก่อน นะ <laughs> มึงปล่อยโคกระบือออกจากตัวเองก่อนก่อนมึงจะไปปล่อยโคกระบือที่ไหนนะ นะ อีพระนี่สบายไปเลย จริงอีพระนี่สบายไปเลยออกข่าวด้วยแต่ก่อนสมัยก่อนมันมีเพจหนึ่งออกมาแฉ ออกมาแฉชอบถ่ายรูปเงินแบบปึกๆอวด ถ่ายรูปเงินอวดถ่ายรูปกุฏิหรูอวดลง แล้วมันก็คิดว่าไม่มีใครรู้ไงเพราะว่ามันก็ตั้งแบบเฉพาะที่เป็นเพื่อนกัน ใน Facebook มันก็น่าจะมีพระด้วยกันแหละเนาะนางสายเจ้าจะแบบอิจฉาหมั่นไส้อะชอบอวดรวยก็เลยแบบส่งรูปส่งอะไรพวกนี้ให้เพจเขาตีแผ่แฉตอนหลังแบบต้องปิดเพจต้องอะไรไปเลยอ่ะ นะ ติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ เมามอยไปเรื่อย ติดตามช่องนี้ด้วยค่ะเหลืออีก10 นาทีนะคะจะลงไลฟ์แล้วจะถึงแล้ว ติดตามช่องนี้ด้วยจ้าคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณยาย ช่องนี้เลยแพรรี่เอามันเปลี่ยนชื่อช่องอัตโนมัติแล้วเนี่ยเพราะว่ามันมีตะกร้า แล้วใครอยากกินทุเรียนทอดกับทุเรียนกวนนะคะตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ไปกดให้หน่อย ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ กดให้หน่อยสิทุเรียนกวนน่ะ ขายทุเรียนกวนก่อน ทุเรียนกวนทุเรียนกวนกดให้หน่อยเดี๋ยวขายทุเรียนกวนดีกว่า คุณแม่ทุเรียนกวนค่ะ อยากกินทุเรียนกวนไหมคะ ทุเรียนกวน ไปทุเรียนกวนไปทุเรียนกวน เดี๋ยวทุเรียนกวนให้ดู ทุเรียนกวนแม่ทุเรียนกวนกดตะกร้าเลยทุเรียนกวนแล้ว ทุเรียนกวนบายแพรรี่ไพวาน แล้วก็สวยมากอุ้ยหอมอ่ะ อุ้ยหอมอ่ะหอมเนื้อทุเรียนกวนอ่ะทุเรียนกวนเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ ไป ช่วยอุดหนุนทุเรียนกวนหน่อยคนละแพ็คเร็วเดี๋ยวเล่าให้ฟังใหม่ เร็วไปโครงการปล่อยทุเรียนกวนค่ะ <laughs> โครงการไถ่ชีวิตทุเรียนกวน ไปทุเรียนกวนคนละแพ็คเลยไปขอร้อง ไปคุณแม่ช่วยหน่อยทุเรียนกวนจ้า ทุเรียนกวนมีทุเรียนทอดมีไปแต่ตอนนี้ไปทุเรียนกวนโครงการปล่อยทุเรียนกวนไถ่ชีวิตทุเรียนกวนค่ะเริ่ม ไป ถ้าแพ็คเล็กจะมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ250 บาท ถ้าแพ็คใหญ่แบบนี้8ชิ้นแล้วดูที่ทำสวยมากทำอย่างดีปานีตวิจิตร ทำอย่างดีค่ะทำแบบปานีตเลยเอา ออกจากไอ้นี่ละทำแบบปานีตเลย ไม่หวานมากค่ะไม่หวานมาก อย่างดีพรีเมียมทำจากเนื้อทุเรียนหมอน